ขาวใช่ไหม
ลงทางขาวก่อนเดี๋ยวรอน้องเข้ามาแล้วเปลี่ยนตัวออก พี่โต้งมาเล่นไปก่อนกันโอเค
ม่อนเปลี่ยนสีชมพูไป
เอาให้มอนตัวหนึ่ง
ม่อนใส่สีชมพูนะม่อน
ไปแล้วเอิร์ธได้บอลเอิร์ธให้แทน
ใส่สีชมพูดีกว่า
ไหลลูกนี้โอ้โหติดที่พี่โบมาแล้วลูกนี้สกัดไปได้โดยกิว
มันไม่เหมือนกับทีมนี้ กิวใช่ไหม
เอาแล้วพี่โต้งเปิดข้ามฟากไปลูกนี้โอ้โหไม่ทันมาดีบอกไม่ทัน
อะไรนะครับ
มาแล้วที่
ไม่ต้องมาบริการ
เจมาที่ม่อน
เล่นเปลือกให้กูหลายลูกเหลือเกิน
เลี้ยงที่ครับก่อนให้กับเจอีกที่หนึ่ง
เฮียเอซีไม่เอซีไม่เสือมีแต้มมาแล้ว
เจมาที่เบอร์เอิร์ธ
เอซีมันมี 3แต้ม4แต้ม
เอาแล้วเอิร์ธให้กับกิวตัดเข้าในก่อนนี้กิวออกซ้ายไปที่แทน
เนี่ยเดี๋ยวเจอเรานัดหน้าเนี่ย
คืนไปเจ
เก็บให้หมด
เรามีหนึ่งแต้มแล้วนี่
จะยกไปติดเปียวนิดนึงเข้าทางฟุกเตะทิ้งไปก่อนเลย เอาแล้วเข้าทางไอ้กิวหลอกนี้โอ้โห
เขาแต้มให้เราเอง เฮ้ยโอ้โห
ยังได้อยู่กิวยังได้บอลอยู่นี้
ขอโทษครับผมขอโทษ โอ้โห รอยปุ่มเข้าหน้ากูเลยเมื่อกี้
ระวังพี่ออนถอยไปหน่อย ให้กับกิจเบิร์นเร็วให้ เอิร์ธยกไปลูกนี้โอ้โหเข้ามือเต้เต้
เฮ้ย เกือบ ไม่ยกได้ไงนอมเท้าร้อยปุ่มมาขนาดนั้น แล้วปัดก็เป็นรูอ่ะ
บอกรอก่อนแป๊บนึงดูก่อนเต้เควียงไกลมาแล้วให้กับ
มันไหลเหมือนเดิมนี่หว่า
กิวเปียวได้บอลอยู่เปียว ไหลมาให้กับท็อปสี่ยังไงเลี้ยงครับล็อกเข้าขวาไหลออกไปลูกนี้โอ้โหไหนตรงนี้เรียบร้อยโอ้โหถ่ายทันปะวะ ไม่ได้เช็ดเลย
ไม่มาเราเนี่ย
มีหน้าเหมือนหิมะตกไงไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน DOC กับ DK ใช่นะอยู่ทีม DOC นี่หว่า
ที่จะตกใจหมด
น้องกล้องชัดป่ะเดี๋ยวนี้ ดูจอดิ
มัวเหมือนอยู่ในไอ้นี่
ต้องมีผ้าเช็ดกล้องป่ะ
เหมือนบอลอังกฤษไพ่กล้องอยู่ที่กระเป๋าอยู่ในเครื่องหลังเครื่องนู้น
เดี๋ยวค่อยเช็ดตอนนั้นแล้วกัน
มาแล้วกิวยังได้อยู่
เดี๋ยวค่อยเช็ดตอนที่มัน
พี่โต้งตัดบอลไม่ได้พี่โต้งไหลไปติดกิจมาที่กิวล็อกไว้
เป็นเกมโอ้ยสวย
กิวเลี้ยงจี้ไปให้กับเอิร์ธเอาแล้วเอิร์ธเลี้ยงไปแล้วเอิร์ธไหลให้กับกิจตรงนี้ตอกส้นมาตรงนี้โอ้โหมาเดียวเกือบยิงโอ้โห
โอ้ยสวยว่ะ เฮ้ย โอ้ย แผนมาครับแผนมาครับไปเคนป่ะวะยังไม่ต้องหรอวะ
ยกไปแล้วเปียวเปิดเร็วทีผมไม่มีใครตรงนี้
โอ้ยเหมือนแฮนด์เลย ไหนนำไป1-4นำได้1-0
มาแล้วที่มาที่เจ
มีใครมามีใครมา
ไปที่เอิร์ธ กิวเอาไหนเอ้ยระวังขาด้วยระวังขาด้วย
มี่
มี่สวัสดีครับมี่สวัสดีครับมี่ สวัสดีทำไมอยู่ตรงนี้ สวัสดีพี่โต้งไหลออกขวาไปที่มะเดี่ยว ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ไปแล้วที่ท็อปสี่
นี่มันไหลเหรอวะ
มาเดี่ยวมันไหลลงไปแล้วมาเดี่ยวยิงไกลเลยตรงนี้โอ้โห
มันไหลข้อไหนวะ
ไม่รู้ข้อคอหรือข้องอไม่รู้
เออจะได้พันให้มันสูงๆหน่อยที่ข้างล่างแม่งลอยต่ำเหมือนกัน
ข้องอนี่ถูกทุกข้อแค่นั้นเอง ไปแล้วเจ เปิดให้เอิร์ธดึงบอลไว้เอิร์ธจะหมุนเอิร์ธยังได้อยู่เอิร์ธไหลให้เจพี่โต้งพี่โบจับไม่ได้ เอิร์ธเอาแล้วเข้าทางไหนไหนบังไว้ให้กับท็อปสี่มงไหนมงคืนมาท็อปบอกไม่ไหวแล้วตรงนี้ กิวไหลขึ้นให้กับม่อนแต่ว่าม่อนยกไปเลยลูกนี้พี่โต้งตัดไม่ได้เอิร์ธตัดเอาแล้วเอิร์ธเก็บบอลตรงกลางไว้เอิร์ธยังไปได้เอิร์ธยังขุกฉีกไหลให้แทนลูกนี้แทนโอ้โหไหลให้ไม่เดียวเคลียร์ไปก่อนเลยเอาแล้วก็ไหนได้ไหมทันไหมไหนไม่ทันแล้วนี้โอ้ย
ระวังระวังระวัง ไหลข้อนี้แน่ๆเลย
ต้องมีสักข้อเดี๋ยวลองเอาขึ้นดู
เนี่ยข้อนั้นแหละ
ข้อนี้ เอิร์ธเข้ากลางไปที่กิจ ไหลทะลุช่องไปแทนมาตรงนี้ขอมอไซค์ด้วยโอ้โหตรงนี้ไม่ทันโอ้โห โอ้ขอเว็บร้อยนะมันฮิตอยู่ โอ้โหนี่มาเดียวเอาขึ้นมาทางขวามาเดียว ไม่เดียวจะหลอกตรงนี้ยังไงคือหลังให้พี่โบก่อนเลยพี่โบล็อกเข้าขวาพี่โบ จะไปพี่โบเจอกิจอยู่กิจกับพี่โบปั๊มกันอยู่กิจยังไปได้คุกคิก
เฮ้ยทำอะไรวะ
อยู่ มาเดียวเคลียร์มาให้ท็อปสี่แล้วท็อปสี่โต้กลับแล้วนี้ไงท็อปสี่ ยกโอ้โหไม่ทัน ท็อปสี่จะเปิดเข้าไปตรงนี้ท็อปสี่เปิดติดเอิร์ธเอาแล้วข้างเจมาที่เอิร์ธ ไหลไปลูกนี้กิจไหลเข้ากลางไปแทนลูกนี้คนเดียวโอ้โหโดนหวดไปเลยลูกนี้โดยเต้เอาไปนู่นแล้วไม่บอก
ไปเข้าเว้ย
ใครเลยหวานเจี๊ยบ
บอกกันทำไม
ต้องดูเบอร์นะเหมือนอยู่ในเมืองหิมะ
มอง
ไปแล้วเจบอกไหลมาที่แทนจับบอลไว้ดึงบอลไว้ก่อนแทนยิงไกลลูกนี้โอ้โหข้ามคาไปเลย
อะไรนะ ใช่ดิยังไม่เช็ดไง
ก็ผ้าอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวเช็ดก็ได้
อยู่หลังโทรศัพท์
พี่นอมมี
อ๋อพี่นอนมีเหรอผ้าเช็ดกล้องเหรอ
เช็ดได้เลยเหรอ เช็ดได้เลยเหรอวะ
เช็ดเลย ไม่เป็นไรระหว่างนี้เดี๋ยวมี เช็ดไปได้ปลาหมุนกูจะหมุนไปด้วยมันก็เช็ดไป ลูกนี้ออกฟุกได้บอลอยู่ ฟุกไหลมาให้สกิลลิเวอร์พูลเตะ4 ทุ่มไว้วันนี้ต้องดูเอ้ยเขากล้องลืมไปขอโทษทีครับผม สำหรับแฟนทีมอื่น
ก็สุภาพไปหนึ่ง
ไหลไปที่เอิร์ธไหลมาเจ ดึงบอลไว้ เจยกไปตรงนี้ให้กับกิจยิงด้วยขวาติดพี่โบ
กล้องเล็กด้วย
ตรงนี้ขออนุญาตไอ้ตัดสัญญาณเข้าสถานีก่อนนะครับผมตรงนี้
เข้า ได้ยัง
เอามาแล้วกลับมาแล้ว
ใส่ขึ้นไหมใส่ขึ้นไหม
สัญญาณภาพกลับมาแล้วไปแล้วเตะตาตูเตเจ
ใส่ขึ้นไหม
จะเปิดเข้าไป เจรอเพื่อนอยู่
ดูพีเตอร์มันเช็ดยากอะกล้องพีเตอร์อะรูมันเล็ก
เจให้กับเอิร์ธ ดึงบอลไว้เอิร์ธไหลให้กับเจคืนมาเจเอ้าพี่โต้งตัดไม่ได้พี่โต้งได้บอลอยู่โอ้โหตัวนี้ไหลไปแล้วพี่โต้งไหลทะลุช่องเปียวบอกโอ้โหไม่ทันหันมามองลูกนี้ตอกส้นไปดอกหนึ่ง
ไอ้เจไม่เอากล้องนะจัด
เจ
ไอ้เจไม่เอากล้องกูนะ
นะ เจยกไปลูกนี้อย่าให้โดนกล้องกูนะเว้ยไปแล้วลูกนี้พี่โต้งในบอลอยู่เอิร์ธปัดไปไม่ได้เอานี้ ได้ที่เจเจบอกบังไว้ไปที่กิว
คิว
ล็อกเข้าขวากิวไหลให้กับเจ
โอ้ระวังครับระวังครับระวัง
เจจะไปเจลงไปนอนเจลงไปนอนก่อนลูกนี้
ระวังครับตรงนี้ระวังครับขอโทษครับ
ดีครับ ขอโทษกันครับ
ขอโทษกันครับผม50 50ปล่อยครับผม
60 40ได้อยู่ไม่เป็นไร
รับอยู่นะรับได้ใช่ไหม
รับได้ทุกเลทไปแล้วตรงนี้ ไปที่เจเจไหลมาโอ้โหนี่พี่ตรงเตียทีเดียวเลยนี่ฟุกโอ้โหโชว์กันด้วยการจับบอลไม่ มาที่ กิวให้กับเจเจออกขวาที่ม่อนเอาแล้วม่อนแล้วม่อนมองแล้วม่อนมองแล้วม่อนล็อกเข้าไปติดนิดนึงม่อนจะไปได้ม่อน ไอ้เฮียม่อนจะล็อกแต่แม่บอลไปอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี้ท็อปไหลไปลูกนี้เอาแล้วครับลูกนี้ฟุกเตะเคลียร์ไปก่อนเลยลูกนี้โอ้โหตรงนี้งานเข้าแล้วต้องใส่ต้องเข้าห้องน้ำแล้วพูดไอ้ตากล้องปวดท้องนิด
เดี๋ยวผมดูให้ต่อสุกัญญาฝากบอกไปต้องดูด้วยครับสุกัญญา
เอ้ย
ไหลกันเนี่ยไหลกันนี่ว่า
ไหลนิดหน่อยไหลนิดหน่อยไปแล้ว
ขี้เหรอ คุณจะล่าเหรอ
จะไหลแล้วจะไหลแล้วไปแล้วนี้
เอ้า ไปยังไปยัง คนไหนชื่ออะไรวะ
โอ้โห ขาไปก่อนไม่เป็นไรเอาตามลักษณะไปก่อน
เสื้อขาวชื่ออะไรนะกิ
เสื้อขาว จิตใน
ตไหนสวัสดีครับ
หางเพลงยาว
เปลี่ยนแล้วครับ
ใจเย็นดิ นั้นยาวเลยนั้นยาวเลย
พี่โบครับพี่โบ เลี้ยงไป
นั้นนานเลยนั้นหลายปีเลย
พี่โบรอหนึ่งทีพี่โบงัดไปให้กับ เปียวง้างยิงนี่โอ้โหลูกนี้ชนเสา สุดยอด ไปครับโตกลับแล้วสีขาว DK ส่งให้กับกิจครับกิจเลี้ยงไว้โอ้โหกิจเปิดเข้ามาติด ติดไหนส่งมาให้กับเปียวแทงมาให้กับท็อปสี่ส่งให้กับเปียวอีกทีนึงเปียวง้างยิงแล้วนี่โอ้โหลูกนี้เสาอีกแล้วแม่นเสาเหลือเกินมุมไหมฮะได้มุมไหม ไม่มีอะไรครับ สีขาว DK ได้เริ่มเกมขึ้นมา มอนส่งให้กับเจ เจเลี้ยงไป เจส่งเอาติดเดียวครับตรงนี้เอิร์ธได้อยู่เอิร์ธติดให้กับกิจส่งให้เจได้เหมือนเดิมเจไงเจส่งให้กับเอิร์ธ เอิร์ธไปเอิร์ธขึ้นส่งให้เจเหมือนเดิม เจเปิดแล้วยิงตรงนี้โอ้โหเต้รับได้ตรงนี้รับไว้ได้สวยงาม เปิดยาวเลยเต้ส่งให้กับอ๋อหลุดไปเลยครับถึงหลัง DK เริ่มเกมขึ้นมา เจ
ผมเซฟไปตั้งหลายลูกครับ
ส่งเปิดทางซ้ายให้กับใครครับเนี่ยชื่ออะไรวะชื่อกิว เต้ส่งขึ้นมาให้กับพี่โบพลิกตัวได้ไหมติดเอิร์ธ ส่งให้กับกิว จับบอลไม่ได้ยกออกไปเลยครับตรงนี้
แค่นั้นเองแล้วพลาดให้ใครมาเดี่ยวโอ้โห
หัวสี่ส่งโยยาวมาให้เอาเจปล่อยรอครับพวกนี้ออกไป
แล้วลูกนั้นตรงกรอบ ตรงกรอบ
เจโยนไปทางซ้ายให้กับติดไนท์ เอิร์ธแล้วบอลอยู่เอิร์ธยันไปให้กับกิว เลี้ยงล้อเส้นไปกิวขึ้นไปกิวแทงมาตรงกลางโอ้โหนี่ติดถึงโกครับ
มันต้องยิง
เต้โยนยาวมาต้องเร็วให้กับเดียวพักอกโอ้ระวังหัวโอ้โหเกือบเอาแล้วเบียวได้พลิกบอลตัวยิงโอ้โหฟุกเซฟไปได้ตรงนี้ออกไป DOC ได้ทุ่มเข้ามาครับ DOC ส่งให้พี่โต้งพี่โต้งไงพี่โต้งปั่นสายก้อยโอ้โหขอโทษทีกล้องหันไปทำไมเนี่ยสายก้อยหันไปด้วยเลย ข้ามคานไปครับพวกนี้
อันนั้นเขาเรียกเซนบอลนั้นเรียกเซนบอล
สีขาวครับ DK เจ เจเกเข้ามาเจโยนยาวไปให้กับใครไม่มีใครเลย15 วินาทีเต้โยนยาวไปให้กับใครเดียวบอลลงไม่ถึงลูกนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย1-0เหรอหมดเวลา สกอร์เท่าไหร่ตอนนี้ 1-0 ป่ะ
Thank you for watching.
1-0ต่อไปสี ดำลงสีเขียวลง
Subscribe to my channel.
อุ้ย